สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามา ที่ต้นฝรั่งนะคะ ต้นฝรั่งของแม่ไหมตอนนี้ได้8 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ไหมจะเริ่มไว้ลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยลูกกำลังห่อได้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ลูกเท่านี้ก็เริ่มห่อได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าห่อเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาผิวสวย ไม่มีแมลงเข้าไปเจาะนะคะ ตอนนี้แม่ไหมปลูกไปประมาณ16ต้นแล้วนะคะ ก็เริ่มให้ผลผลิตแบบนี้แล้วนะคะ ได้8 เดือนช่วงนี้ก็ จะเริ่มไว้ลูก แต่ก็คงจะไว้ยังไม่เยอะมาก เพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นี่แม่ไหมก็ ไม่ได้มารดน้ำนะคะเนี่ย สำหรับการที่จะเลือกกิ่งนะคะ เลือกว่าจะไว้กี่ลูกนี่แม่ไหมก็ดูนะคะว่า กิ่งนั้นเขาจะรับน้ำหนัก ได้ไหวหรือเปล่า นี่นะคะแม่ไหมก็จะลองไว้ดูนะคะ ไว้พอประมาณค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มห่อต้นนี้เลยนะคะ เอาเฉพาะลูกที่สมบูรณ์ไว้นะคะ ลูกไม่สมบูรณ์เราก็เด็ดทิ้งไปเลย สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการห่อฝรั่งในวันนี้ก็จะมีถุงค่ะ ถุงอย่างนี้นะคะ ถุงหิ้วค่ะ อันนี้เป็นถุง ขนาด6x14นะคะ ที่แม่ไหมซื้อมา แล้วก็ จะมี กระดาษค่ะ กระดาษนี้ก็เป็นกระดาษที่ ไม่ใช้งานแล้วนะคะ เราก็ เอามาใช้ประโยชน์ต่อนะคะ มาห่อฝรั่งเลยค่ะ มีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีแม็กเย็บค่ะ ถุงเนี่ยแม่ไหมก็จะตัดที่ ก้นเขาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ระบายอากาศค่ะ หรือไม่เวลาที่ฝนตกนะคะ น้ำก็จะได้ไหลออกเลย ฝรั่งของเราก็จะได้ ไม่เน่านะคะ นี่นะคะสองลูกนี้ก็ ห่อไว้ได้นะคะสองลูกนี้แม่ไหมก็เอาใบออกนะคะ ตรงนี้นะคะ จุกตรงนี้เราเอาออกเลยค่ะ เอาออกแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ดูว่ามี เพลี้ยมีอะไรหรือเปล่ามีแมลงหรือเปล่านะคะ จากนั้นเราก็เอาถุงมามัดเลยค่ะ ช่วงนี้16ต้นนี้ก็คือเริ่มให้ผลผลิตนี้ก็ ห่อไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้ว่าจะได้สร้างรายได้อะไรหรอกค่ะเอาไว้กินก่อนนะคะกินภายในครอบครัวของเราก่อน ส่วนกระดาษนี้แม่ไหมก็ จะ พับส่วนใหญ่แม่ไหมจะพับสามเหลี่ยมก่อนนะคะพับสามเหลี่ยมเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาห่อ นี่ตัวอะไรคะ แรงวัน นี่นะคะตรงเนี้ยห่อด้านเนี้ยคือโดนแสงแดดเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชมแม่ไหมก็จะ ปิดด้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ให้เขาโดนแสงนะคะเราก็เย็บไว้เลย นี่ค่ะ ไม่ให้เขาโดนแสงนะคะ นี่ถ้าโดนแสงแดดผิวก็จะไม่สวย เราก็ห่อแบบ ตามสไตล์ของเรานี่แหละค่ะสวนของเรานะคะ เราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ นี่ลูกนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะแต่ว่า นี่แม่ไหมก็ ทำไปแล้วนะคะลูกหนึ่ง อันนี้ลูกนี้ไม่เอา สองลูกนี้สวยค่ะไว้ได้ค่ะ ช่วงนี้แม่ไหมก็ เน้นไว้กินก่อนนะคะ บางที ถ้าต้นที่แข็งแรงนะคะเราก็ไว้ได้สัก 7-8 ลูกอย่างเงี้ยเราก็ไว้ได้อยู่นะคะเพราะว่าต้นก็ยังเล็กอยู่ ถ้ากิ่งไหนอ่อนเกินไปเราก็ดูว่าถ้าหากว่าเขาโตเต็มที่เขาก็จะโน้มลงอย่างเงี้ยกิ่งเขาก็อาจจะหักได้เราก็ไม่ต้องไว้เยอะ เราก็ดูที่กิ่งเอานะคะว่าจะไว้กี่ลูก ถ้าลูกที่ติดกัน เนี่ยเรามันไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งได้ เย็บยังไงก็ได้นะคะให้กระดาษมันติดกันเนี่ยค่ะ เย็บไปเลยนะคะเนี่ย ไว้แค่นี้แหละค่ะ ตรงนี้อาจจะโดนแสงแดดนะคะ ส่วนลูกนี้มี2ลูกลูกนี้ลูกเล็กแม่ไหมก็ไม่เอานะคะเอาทิ้งไปเลยแล้วก็ มาเอาจุกออกเขาออก ก็มาดูว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า ลูกไหนที่เยอะเราก็เอาออกไปเลยนะคะไม่สมบูรณ์เราเอาออกไปเลย เราก็จะเหลือไว้สักเล็กน้อยพอ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไป บำรุงเกินไป นี่ก็เป็นการห่อฝรั่งแบบง่ายๆนะคะตามสไตล์ของแม่ไหมเพื่อป้องกันนะคะแมลงที่จะเข้าไปเจาะกินผลฝรั่งเพื่อให้ผลฝรั่งมีผิวที่สวยนะคะน่ารับประทานแล้วก็ขายได้ราคาด้วยค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ